วงวงบอยอ่ะมันถ้าวงรับเกินสามแสนมันก็ดูจั่งใดอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม แม่น
ก็เลยเอาเป็นจั่งซี้คือแอนก็เฉลี่ยเวลาตัวเองมากับวงสักประมาณเดือนละห้าหกวันมามามาเอาตรงนี้เพื่อเพื่อที่จะเป็นหนึ่งตอบแทนแฟนคลับพร้อมจากที่ได้แสนหนึ่งก็ลดเหลือห้าหมื่นมาอยู่กับวงเพื่อให้ให้วงมันมีราคาที่มันเหมาะสมแล้วก็มันมันก็จะได้มีโมเมนต์แบบนี้ให้แฟนคลับเขาได้เห็น
อืม ใช่ ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือแอนสิเว้าเสมอว่าคือแอนเกิดมาจากหมอลำเพราะฉะนั้นแอนสิบ่ได้ลืมไม่ต่อให้เราไปใช่เราไม่ได้ทิ้งตรงนี้คืออย่างน้อยมันทำให้แอนอะรู้สึกว่าเราบ่ได้ลืมเจ้าของเราไม่ได้ลืมต้นกำเนิดของเราว่าเราเกิดมาจากตรงไหนเราก็ยังอยากอยู่อยากคือจั่งแอนไปนำเนี่ยแอนแอนอาจจะได้ขึ้นแค่ช่วงคอนเสิร์ตอะบางบางทีลำเรื่องแอนอาจจะไม่ได้ลำด้วยแอนยังรู้สึกแบบคิดฮอดเด้แอนอยากใส่ชุดเพชรอยากแบบลำเรื่องนำเลย
เออ ไม่ได้ทิ้งตรงนี้ นี่แหละเจ้าล้ำได้แล้ว
ก็นั่นแหละคือมันก็เลยแบบคือคือความผูกพันอะเราเราเป็นหมอลำมาสิบกว่าปีอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเฮายังถิ่มมันบ่ได้เด้ต่อให้เฮาสิมีงานที่มันดีกว่าได้เงินดีกว่าก็จริงเนี่ยอันตรงเนี้ยเฮาก็บ่เคยได้มาเว้าให้ให้ให้ผู้ใดฟังแต่คือเราเราพยายามทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดทำให้คนมาเห็นแล้วทีนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะเอาจริงๆนะแอนแอนก็รู้สึกว่าแอนกับพาหมอลำไปไกลเลยคือกันเด้ไกลไปมากกว่าแบบมากกว่าคำว่าหมอลำจริงๆทำให้คนรู้จักหมอลำมากขึ้นอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
วันนี้สิบ อืมแล้วที่นี่อ่าผมกับว่าผมเฮ็ดหน้าที่ของหัวหน้าวงแบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับงานที่เข้ามาเนี่ยผมเอาวงไว้ก่อนในช่วงที่เปิดวงแล้วกันยาถึงมิถุนาเนี่ยคือผู้ใดสิมาจ้างบอยกับแอนบอยก็ไปบ่ได้เพราะว่าบอยต้องนอกจากยามเว็นคือยามคืนเราต้องเอาวงเป็นหลักบ่อยากให้ลูกน้องมาคิดว่าผมทิ้งลูกน้องอิหยังจั่งซี้นะครับ
อืม อืม
คือยามคืนเราต้องเอาวงเป็นหลัก เออผมผมก็อยู่กับผมผมก็รับงานให้วงต้องคือคือถ้าอยากได้บอยแอนเนี่ยก็คือจ้างใจเกินร้อยแล้วก็จ้างแอนมารับเชิญเท่านั้น
ทุกคนหูบอว่าเวลาพวกแอนไปงานน่ะเนี่ยหน้าเวทีอะไรเงี้ยสมมติว่าเป็นหน้าเวทีแอนถ่ายรูปนี้ไว้เยอะมากเลยนะมีทุกงานเลยแต่ในช่วงที่เราไปงานด้วยกันน่ะแอนจะไม่ค่อยโพสต์อะไรเหมือนแอนกับพี่บอยไปงานแต่ลูกน้องซ้อมอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
จะไม่ค่อยโพสต์อะไรเพราะไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเออเราไปหาเงินแบบเพื่อหาแบบคือคือคือหมายถึงว่าแบบทำไมไม่ห่วงบ้างเออหากินแต่เจ้าของบ่ห่วงลูกน้องบ่หยังเตี่ยเสือบ่บ่เคยบ่เคยได้โพสต์อีหยังเลยเก็บแตะรูปไว้
หากินแต่เจ้าของอืม บอยไปอยู่กับแอนสองเดือนช่วงปิดวงอะ
เพราะว่า
บอยได้ค่าตัวประมาณสามล้านกว่าบาทอันนี้ขอโทษแบบคือ ขออนุญาตแบบ
เออ
คือคือเราเปิดใจเนาะคุยกับแฟนคลับ คุยกับแฟนคลับเราก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มีความจริงใจกับกับเรา บอยได้เงินสามล้านกว่าบาทบอยก็ได้มาพัฒนาวงได้มาซื้อรถได้มา ทำนั่นทำนี่ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยากมากที่ คนคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยแล้วมาตั้งวงปีที่เจ็ดแล้วมันสามารถยืนได้ขนาดนี้แล้วมีงานขนาดนี้แล้วมีงานมาตั้งแต่ปีแรก บางครั้งเดือนจังเดือนพี่กาท่านว่าปกติคือมันไม่เต็มนะ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้วงวงอย่างระเบียบประถมรัตนศิลป์อย่างเสีย ช่วงเดือนเนี่ยมันยังว่าท่านเต็มผุนหลังปีใหม่กุมภามีนาเมษา
ใช่
เออแต่นี่ผมพยายามรับงานใส่ให้เต็มเลยทั้งทั้งที่จริงๆน่าจะหยุด หยุดสักสามสี่วันเราไปงานกับแอนผมก็บ่หยุดผมก็เอาวงเป็นหลัก ผมก็เอาวงเป็นหลักอยู่แล้วก็ใครอยากจ้างผมก็คือจ้างเป็นวงใหญ่เท่านั้น
คือเอาจริงๆอ่ะแอนกับพี่บอยไม่มีวันพักเลยตั้งแต่
เนี่ยยังจึงยังคืนอยู่เนี่ยว่าป๊าด
จะถึงถึงวันนี้จนถึงจนถึงปีหน้า
ดูว่าป๊าดอีกสองร้อยกว่าวันที่
อืม
ที่ไม่ได้หยุดเลย
แล้วแล้วแล้วคิดดูว่า วันวันพักวงใช่ไหมน้องหยุดวันที่อะไรยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่สามสี่วันนี้คือพี่บอยก็ออกงานกับแอนตลอดนะคะ
อืม
เพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามา เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราก็รอวันนี้แหละถามมือที่ เขามีมูลค่ามากขึ้นไหมเพราะเราก็ลงทุนมาเยอะถูกไหมคะเราลงทุนลงแรงมาเยอะกว่าจะมีวันนี้มันก็ไม่แปลกที่จะขึ้นจะจะไปรับเชิญเราได้ราคาหลักหมื่น เพิ่มขึ้นค่าตัวเพิ่มขึ้นมันบ่แปลก ถ้าเป็นเจ้าเจ้าก็ต้องเฮ็ดคือข่อยข่อยก็เสียจั่งซั้น
โอ้ยแม่น
แม่นบ่คันคือคือเขาไม่ได้มาอยู่จุดเหมือนเราเขาก็จะไม่เข้าใจ
อาร์ตบ่ไม่กินนี่
แต่ว่าก็ดีเด้ขอบคุณอยู่ที่ว่าเว้าเว้าออกแบบ
ถามออกมาแล้วห้องก็สิได้ตอบ
โพสต์เออให้เราได้อธิบายแหม แต่จริงๆอ่ะมัน มันไม่มีอะไรนะคะการที่แอนไปไปกับพี่บอยเนี่ยแบบรับเชิญจริงๆแอนไม่รับงานก็ได้ คือแอนรู้สึกว่า แอนไปแอนทำงานตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้ว กุมภากุมภามีนาเมษาปีที่แล้วยาวมาถึงทุกวันนี้แอน
ตั้งแต่เป็นโควิดหายนู่นน่ะ
ใช่แล้วคือแอนยังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้พักแบบจริงจังเลยสักที ทุกคนก็จะเห็นนะคะแต่ทำไมแอนถึงแบบยอมที่จะแบบว่า คือหนึ่งล่ะเออเจ้าภาพเพิ่นอยากได้สองเฮาก็อยากบ่บ่อยากถิ่มความเป็นหมอลำสามก็อยากอยู่นำกันไหม เออก็อยากอยู่นำกัน มันมันมันบ่ได้มีหยังเลย ก็ส่ำนั้น ก็ต้องเสียสละบ่บัดนี้ เจ้าก็ต้องแบบยามยามนั้นเจ้าก็ต้องมางานนำข่อยข่อยก็ต้องไปงานนำเจ้า ทั้งๆที่มันเป็นวันพักของแต่ละคนมันก็สามารถพักได้แต่เราก็จักสิเอานำทางใดแหน่เทิงสิเอาทางเจ้าของ <laughs> เทิงสิเอา
มันนั่นมันมันหาได้อยู่
เทิงสิเอานำงาน
อันที่คนโพสต์ว่าคือบ่ให้มาอยู่วงนำกันคือตอนนี้อะแยกกันน่ะมันต่างคนต่างได้แล้วก็ได้เยอะทั้งสองฝั่งก็เราเอาโอกาสตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงจุดนี้ที่มีคนนิยมอ่ะไปถึงวันไหน
อืม อืม ใช่
แล้วถึงวันนั้นแล้วมันก็ต้องมีอะไรที่แบบสำรองอันนี้บอยคือแอนบอยก็ให้แอนเก็บตังค์ดิบอยก็พยายามวางแผนให้นี่นี่นะตอนแรกก็คือว่าจะไปซื้อที่ที่
อืม อืม
มมสใหม่เนาะแต่เขาขายก่อนเออว่าจะไปทำหอพักเออแอนอย่างน้อยว่าอายุหลายมากแล้วงานน้อยลงก็จะมีรายได้ตรงนี้ที่เราแบบเออช่วงนี้เขาอาจสิเมื่อยแน่ด้วยเพราะว่าต้องหาเงินก้อนเพื่อที่จะมาลงทุนทำอย่างอื่นให้มันให้มันเป็นระยะยาวที่เราต้องในในในอนาคตมันสิบ่ต้องได้กังวลกับเรื่องงานร้องเพลงจั่งซี้นะแบบบ่มีงานก็บ่เป็นหยังเรายังมีมีรายได้จากจากตรงนี้ที่เราทำไว้ในช่วงที่มัน
อืม อืม อืม
work ที่เราหาได้จากร้องเพลงนี่แหละบอยกับวางแผนเด้ก็ก็ว่าจะทำหอพักเออแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งที่แปลงนั้นเนาะเขาเขาขายแล้ว
อืม เขาขายแล้ว
ตอนแรกตอนแรกคุยเป็นที่ของอาจารย์บอยเนี่ยแหละอาครูสอนโรงเรียนมัธยม
แกทักมาใช่ไหม
อืมแกทักมาแล้วก็ไปก็ไปดูก็ไปดูก็ไปเห็นเออรั้วคือมันที่ถมแล้วก็สาธารณูปโภคครบมีระบบบำบัดน้ำครบตามถนนแล้วเขาทำรั้วไว้แล้วทำกำแพงไว้แล้วมันสามารถสร้างได้เลยสมมติว่าสร้างหอพักห้องละสองแสนสามสิบห้องมันก็ประมาณหกล้านเออก็ก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าเพราะว่ามันก็บ่ได้จ่ายครั้งเดียวเนาะมันก็จ่ายอ่าเป็นตามงวดเปอร์เซ็นต์การก่อสร้างแม่นบ่ล่ะแล้วก็มันก็สิหาไปได้อีกอยู่เออก็คิดว่าปีหน้าน่าสิแล้วอยู่ประมาณนี้แต่ที่นี่ไปถามเบิ่งที่เพิ่นอีกตอนนั้นเพิ่นสิขายสามล้านแต่ที่แถวนั้นเขาขายห้าล้านที่แถวหน้าป้ายมมสแล้วทีนี้เอาไปเอามาแบบเขาก็บอกว่ามันมีคนมามัดจำแล้ว
อืม
สิ้นเดือนเขาจะโอนถ้าเขาไม่โอนเดี๋ยวอาจารย์จะโทรบอกนะว่าซั่นบัดนี้เราเลยโทรมาเมื่อวานเมื่อก่อนว่าเราเราเลยโทรมาเมื่อวานเมื่อก่อนว่าอ่ามีคนมาซื้อแล้วสี่ล้าน <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นก็ยังคิดอยู่เด้ว่า <coughs> ถ้าแอนเงินไม่พอเราก็เออเอาซอยกันซื้อก่อนอหย่างเสียถ้าไม่ทำหอก็เก็บไว้ขายเอากำไรมันถ้าถ้าเราไม่ได้ใจร้อนขายมันน่าจะได้ห้าล้านอยู่ตรงนั้น
อืม แต่ที่มันทำเลมันเหมาะ
เออก็สิได้กำไร
เหมาะกับงานทำหอพักมาก
คือคือเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินคือหาไผเก็บไผเก็บมันนี่ครับแต่ถ้าอยากซื้ออะไรให้กันคือซื้อเลยเออที่คือคือถ้าอยากซอยกันตรงตรงอันไหนก็คือซอยแต่ว่ารายได้อะแม้กระทั่งทิปเราเนาะเราก็แยก อืมพี่น้องแฟนคลับบ่ต้องบ่ต้องเป็นกังวลเลยครับ
แยกแยกเงิน
เออ คือคือคืองานใครงานมันเงินใครเงินมันอย่างแอนแอนไปขึ้นเวทีบอยบอยก็จ่ายผมไปเป็นลูกน้องเพิ่นสองเดือนตอนนั้นเพิ่นก็จ่ายผม
มันก็ต้องจ่ายเพราะว่าเพราะว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายเราต้องเอาเงินไปแบบ
เออ แล้ว ใช่
ดูแลลูกวงในช่วงนั้น
งานงานงานใครเงินใครก็งานใครงานมันเงินใครเงินมันแล้วที่นี่ก็แต่ว่าถ้าคือถ้าอยากอยากช่วยอะไรกันตรงไหนก็คือช่วยเลย
อืม
มันสิมันสิได้สบายใจทำหอผ้าดีเป็นเมืองน้ำซึมบ่อทรายรายได้ตลอดตอนแรกก็คือว่าโอ้คือคือที่เอ้าดำเหรอ
เสียดาย แบตหมดเจ้าเป็นสิล่ะ
เอาก็ต่างคนก็ต่างทำงานอยู่แล้วเนาะนี่แหละก็เลยแบบว่าหลายคนก็สงสัยอยู่เออมีหอดคนแชทมาถามเลยทำไมแบบน้องบอยไม่ลองทำคลิปจ่ายค่าตัวน้องแอนบ้างแฟนคลับเขาจะได้สบายใจแบบนี้ก็มีนะ
หรอ
จริงๆ
คือเขาคิดว่ายังไงเขา
<laughs> พี่ก็ไม่รู้
ไม่คือบางทีอ่ะทุกคนคิดว่าพี่บอยอ่ะมีแต่กลุ่มปิด
เออเออ
มีแต่ทำทำแต่กลุ่มปิดทำแต่กลุ่มปิดคือคือจริงๆแล้วอ่ะรายได้ค่าใช้จ่ายเสื้อบอแอนอ่ะเป็นคนที่อยู่น้ำเล่าอ่ะคือแบบว่าค่าใช้จ่ายงานหนึ่งอ่ะยังหอดจะพ่อหมื่นบ่บุ
คือวงมันบางบางงานมันพ่วงมาจากโควิดเนาะราคาสองแสนสามสองแสนสี่อ่ะสมมติตีไว้สูงเนี่ยสองแสนห้าเนี่ยเขามาจำสามหมื่นเหลือสองแสนสอง
อืม ใช่ อืม
บางมือเนี่ยก็คือหลอดเข่งเนี่ยเราต้องรอเอากำไรจากงานยกมันก็ได้ได้จากไลฟ์สดนี่แหละไปซึ่งจริงๆแล้วคือคือบอยเฮ็ดไลฟ์สดมาอยู่แล้วเดือนละประมาณสามถึงสี่ครั้งแต่ก่อนแต่คือคือมันก็ไม่ได้ขายดีจังซี่ดอกแต่ก่อนก็รอบนึงก็สองพันอ่ารอบรอบละประมาณสองพันกว่าอย่างประมาณนี้
อืม แต่ตอนนี้มันก็ถือว่ามันก็ดีขึ้นเพราะได้แรงสนับสนุนจากทุกคนนี่แหละคนละเล็กคนละน้อยถูกไหมแต่ว่าถ้าให้พูดจริงๆอ่ะนี่ขออนุญาตขอบอกความลับอีกแล้ว
อืม อืม
พี่บอยมีตังเก็บไม่เยอะไม่เยอะเลยปีนี้เพราะว่าใช้ไปหมดแล้ว
อืมบ่สู่แอน
เออแล้วก็เป็นหนี้อีกแล้วเป็นหนี้อีกประเด็น
บอยเป็นหนี้เจ็ดล้านตอนนี้
อืมคือหมายถึงว่า
กล้าเปิดให้เบิ่งเลย
เขาเขาแบบเหมือนมันหลายอย่างอ่ะมันต้องลงทุนใช่ไหมคะที่แรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบต้องทำเยอะขนาดนี้เนาะพอพอแบบด้วยด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยด้วยงานด้วยอะไรเจ้าภาพจ้างเรามาเยอะเรายิ่งต้องแบบทำให้มันสมกับเจ้าภาพด้วยอะไรหลายอย่างก็คือลงทุนหลายทุกอย่างก็คือเริ่มใหม่แบบคือคือทำใหม่ทั้งหมดทีนี้มันก็เลยต้องใช้ตังค์เยอะใช่ไหมล่ะบัดนี้
ทำไมถึงอยากรู้ขนาดนั้น
อืม
แม่นอีหลี ทำคลิปมันเพิ่นอาจสิบ่สบายใจกลัวแบบพี่ไม่ไม่ให้ค่าตัว
คือคือคือแบบ หนูหนูว่าอาจจะคิดลึกไปอ่ะคือคิดคิดคิดลึกไปเพราะว่าจริงๆเงินเงินการทำงานมันคือเงินใครเงินมันมันไม่ได้มันไม่ได้ว่าอันนี้หนูไปฟรีอันนี้หนูไปพี่เขาก็ไม่เคยมาฟรี
อืม
หนูที่หนูไปหนูก็ไม่เคยไปฟรีคือเงินมันเป็นการเฮ็ดงานเนาะเงินมาจากค่าแรงแหมมันก็ต้องจ่ายแต่ในส่วนที่แบบเจ้าสิให้พิเศษเออนอกจากค่าตัวมันอันนี้มันก็แล้วมันก็แล้วแต่อย่างนี้ใช่ไหมเออ
เหมือนเหมือนกับแบบคือพ่อพ่อห้องแบบมามาอยู่ด้วยกันเนาะมันมันก็ต้องจ่ายบางบางอย่างเอาพี่จ่ายได้พี่ก็จ่าย
เรื่อง อืมคือจะมาคิดเล็กคิดน้อยแบบเรื่อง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 เงินมันมันก็มีบ้างนะที่แบบต่างฝ่ายต่างคิดอะว่าแบบอุ้ยจะจะคิดว่าแบบแอนแบบอยากได้เงินหรือเปล่าวะพี่บอยก็จะคิดว่าแบบว่าอุ้ยแบบเออกับคือแบบอันนี้เรื่องเรื่องเงินแต่แต่แต่พอเรามาคุยกันเรารู้สึกว่าเออพี่หนูไม่ได้ซีเรียสอ๋อเหรอโอเคมันแสดงว่ามันเป็นความคิดเดียวกันแล้วความคิดตรงกันก็คือหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเรื่องเรื่องเงินนะนะคะมันก็เริ่มเดินหน้าที่แบบคือมันจะต้องเก็บเก็บแล้วก็สร้างอะไรอย่างเงี้ยทำวางแผนต่างๆนานาไปด้วยกันก็แค่นั้นเองบางบางคนก็ซีเรียสซีเรียสแทนบางคนก็
ก็ตกลงกัน ถามหยอกหรอกจ้ะ
ได้
เดือนเดียวก็ได้คืน
ของของหนูอ่ะหนูเห็นเป็นเงินนะในแต่ละงานอ่ะแต่หนูก็ต้องจ่ายลูกน้อง
บอยบอยที่ที่ที่บอยมันคือคือด้วยที่ว่าบอยตั้งวงเนาะแล้วมันต้องใช้ทุนสูงพวกแต่ละอย่างอ่ะมันไม่มีบ่มีหลักหมื่นเด้อ่าอย่างเช่นเนี่ยเดือนที่แล้วผมซื้อรถไปอ่ะสองคันซื้อเพราะอะไรมันจำเป็นเรามีงานทุกวันแล้วเราใช้รถเก่าแต่ก่อนบอยไม่มีตังค์บอยเอาซื้อรถมือสองมาใช้แต่มันก็เป็นเงินหลายหลายล้านเป็นเงินล้านเหมือนกันนี่แหละเออแต่มันก็ตามอายุการใช้งานเนาะก็ตัดสินใจซื้อก็เก็บเงินมาได้สองสามของแอนเนี่ยไม่ได้รับผิดชอบอะไรเยอะก็มีแดนเซอร์แล้วก็มีนักดนตรีเนาะแล้วก็มีห้องพักอะไรก็นิดหน่อยรายจ่ายส่วนตัวแต่ว่าของบอยคือมันสากกระเบือยันเรือรบแต่เราก็ทิ้งตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าการที่สร้างขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้คนยอมรับแล้วมีงานได้ได้เร็วขนาดนี้เนาะมันก็มีความภูมิใจว่าเราเริ่มต้นด้วยตัวเองมันไม่ใช่มรดกตกทอดจากพ่อจากแม่มาวงหมอลำเนี่ยฮะถ้าทุกคนติดตามอีหลีเนี่ยสิสังเกตว่าวงหมอลำแต่ละวงอื่นๆเนี่ยเขาเป็นวงที่มีพื้นฐานคือพ่อแม่สั่ง
นักดนตรี ของตัวเอง อืม อืม
เป็นรากฐานมาอยู่แล้วนะฮะแต่เราอ่ะผมเนี่ยผมเนี่ยคนนี้ล่ะเป็นคนสร้างขึ้นมากับมือเนี่ยผมก็ไม่อยากทิ้งก็อยากทำให้มันดีที่สุดนะฮะแต่ถ้าถามมามูลค่าที่มูลค่าวงมันประเมินไม่ได้หรอกขนาดรถแต่รถแต่ละคันสิบห้าคันเนี่ยเป็นของตัวตัวเองหมดเนาะถ้าเราตีคันละล้านก็สิบห้าล้านเออแล้วก็พวกอื่นๆอีกที่เอ่อบ้านพักเนี่ยบ้านพักจากแต่ก่อนที่เริ่มต้นตั้งวงอ่ะมีแค่สองงานแต่เดี๋ยวนี้ที่ที่ผมสะสมมาแต่ละปีแต่ละปีมาเนี่ยเออที่ดินแปลงนั้นมีเป็นสิบไร่มันประเมินไร่ละไร่ละประมาณล้านหนึ่งก็สิบสิบล้าน
อืม
เออแต่เราก็ซื้อมาแพงกว่านั้นแหละแล้วก็มันก็มีอื่นๆบอยเป็นคนคือผมอ่ะบ่ได้เล่นบ่ได้กินบ่ได้เที่ยวบ่ได้สังสรรค์เลยคือเก็บเงินอ่ะไม่ได้เอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่ดีสักบาทเลยเงินมันก็อยู่ในนี่แหละมันอาจจะเป็นตึกบ้างอาจจะเป็นที่ดินหรืออาจจะเป็นอีหยังอีหยังไปประมาณนี้นะแต่ตอนนี้ก็ก็เป็นหนี้แหละเจ็ดล้านแต่ว่าก็คือถ้าถามมาทรัพย์สินที่เขามีมันก็มันมันก็มีหลายกว่านั้นเนาะแต่ว่าเราก็กู้ออกมาไว้หมุน
บางคนก็คิดว่าโอ๊ยบอสไลฟ์สดอีกแล้วขายบัตรอีกแล้วขายบัตรอีกแล้วเอ้ามันมันเป็นเงินเงินหมุนเดะเอามาหมุนแบบค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อ
อืม หมู่เจ้าก็ได้เบิ่งแหม
อืมมันเป็นการแลกกันน่ะมันไม่มีอะไรที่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 มาได้แบบมาได้ฟรีๆหรอกค่ะจริงๆคือจั่งเราเฮ็ดงานคันเราบ่เหงื่อบ่ออกเราก็บ่ได้เงินเพิ่นคือกัน
ก็ทุกคนก็ช่วยบอยแหละถ้าถามว่ามีทุกคนแบบซอยที่นั่นครับผ่านโควิดมาคือคือก็คือบ่รอดแหละ
อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็ถือโอกาสเว้าเลยเพราะว่า
บอกตรงๆเลยว่า ใช่ถ้าถ้าแฟนคลับไม่ช่วยไม่ช่วยซื้อไลฟ์สดเนี่ยผมก็ไม่รอดจริงๆตอนโควิดเพราะว่ามันไม่มีรายได้เข้ามาเลย
แล้ว